พร้อมเดินทางจ้า ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันอยู่เสร็จแล้วก็ไปบ้านน้องนะคะ ไปรับน้องรับลูกแล้วก็ไปจ้า คืนนี้นอนที่ดุสิตธานีพัทยานะคะ ก็ สถานที่คุ้นเคยอีกแล้ว อยากไปบ่อยเหลือเกิน อืม มาพักดุสิตอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่ติดกับชายหาดแล้วก็ คุ้นเคย เคยไม่ได้คุ้นเคยมันมันชินอะ โรงแรมนี้ แล้วตอนนี้เพื่อนก็มีมาออกกำลังกายที่นี่ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า วันนี้เรามากับครอบครัวน้องสาวนะคะ จ๊ะเอ๋
มัมมัม
โอ้ได้ทำอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
จะแคร์คนจะแคร์ค่ะเดี๋ยวแอคค่ะ action แอคใหญ่โอ้ยหล่อเนาะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
อ๋อไม่ได้เอาหมอนข้างเขามาใช่ไหม
เออเดี๋ยวอีเดี๋ยวอีขอหมอนให้เอาเอาเพิ่มโอเคไหมโอเคไหม โอ้ ตาไม่มาตาไม่ไปด้วย นี่นะดังดังไหม อันยองเซโย ในที่สุดก็ได้ออกจากเคหสถาน
เรียบร้อย
ยังไม่ไปเห็นทะเลเลยนะ Yeah, let's go Let's go Let's go
อืม สิบเอ็ดโมงเลยเหรอ
อืมแต่เราก็ต้องกินแต่เช้าแหละ ไม่งั้นเราไปกินกลางวันต่อไม่ได้
อืม ทริปกินชัดๆ
เป็นยังไงบ้างไหน เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองหนึ่ง
เป็นห้องแบบว่า twin room นะคะ นั่นคืออีกห้องหนึ่ง ก็จะเป็น เตียงแบบ king size แล้วก็เป็นแบบ small
เพื่อให้ลูกชาย
ใช่ โอ้น่ารักมากเลยให้แมส แล้วก็ขนม นี่คืออุปกรณ์นะคะ ที่จะมาเล่นทรายแต่ว่าฝนตก โอ้ เรามาดูห้องน้ำกัน แพลนวันนี้ก็คือพาหยางมาเล่นน้ำแล้วก็เล่นทรายแต่
แต่
ระหว่างทางที่มานั้น
ฝน ตก
<laughs> ชุ่มฉ่ำมาก
เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ ส่งไปในกลุ่ม
<laughs> สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือ ไม่ลงเลยจ้า
สิ่งที่คิด
สิ่งที่คิดแล้วมันก็เป็นจริง ไม่ชอบทราย อะไรที่มัน
ไม่แต่เด็ก
มันหนึบดับหนึบดับไม่เอา
โอ้
อะยังยังตักยังยังตัก
โอ้ย
อะยังยังตัก
อืมซักเออ
เอ้า
หลอกล่อให้ลงมา
เฮ้ย
อ่ะนั่งนั่งนั่งลงนั่ง
นี่ นี่
ยังอยากแยงอยู่
อะยังยังเล่นเอาเอาเอาบึ้นบึ้นแล้วลูกบึ้นบึ้น อันนี้อะปลูกอะปลูกต้นมะพร้าวปลูกต้นมะพร้าว
นี่
จะดันไปเย็งทำไม
เดินขย่งอ่ะ
ไม่ผอมลงอ่ะ
สิ่งที่ทุกคนกำลังลุ้นและกังวลว่าอยากจะลงเล่นน้ำทะเลไหม เพราะว่าอะไรก็แบบขยะแขยงไปหมดขนาดแบบพื้นพรมก็ไม่อยากเหยียบ ทรายก็ไม่อยากเหยียบ แล้วตอนนั้นนะที่มาครั้งแรกก็คือมากับป๊าป๊าเขาให้เหยียบเหยียบก็แบบร้องไห้ไม่ยอม นี่ก็อาการเหมือนกันจ้า <laughs> ไม่ยอม
เอาเอามือเอามือเอามือเขาใส่เอามือเขาใส่ เอาใส่อีหน่อยเอาใส่อีหน่อย
นี่ไง
เอาใส่อีหน่อย
นี่ไง
ใส่นะใส่อีใส่อีเด้
นี่ไง นะ นะ
อ้าวเล่นน้ำเอาไว้น้ำเอาไว้น้ำจุ๊บจุ๊บ อุ้ย
นี่
อุ้ย อุ้ย เอามามามา
นี่
เก่งเก่งเก่งเอาไว้น้ำเอาไว้น้ำเอาไว้น้ำปบปบเอาไว้น้ำปบปบ
ว่ายน้ำพร้อมกัน
อ่า
ว่ายน้ำพร้อมกัน
ไอ้ด่าด่าด่า
อ่าไปไป ไปไปไป
แม่เป็นนักกีฬา
ไปไป
เขาว่าเขาว่ายได้เดี๋ยวมือเขา บอกตีน้ำแล้วจ้ะ
ตีน้ำขาตุ้มๆด้วยเนี่ย เนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยอ่ะตุ้มตุ้ม
ก็หันไปดูขาเขา
ขึ้นขึ้นไปได้เลย ดูกัน ดูกัน
เล็ โก้ เก่ง เล็ จะไปโน่นจะไปโน่นต่อ
ไปไหนจ้ำบุ้ง หนึ่งสองสามอ้าวขึ้นได้เย้
เก่งมากนะ
จับมือ จับมือจับคนละข้าง
หาอะไรกินกันหิวแล้ว
จับข้างนี้ ตาจับข้างนี้
เพื่อนแนะนำครัวเจ๊ตุ้ม แต่ว่ามันปิดสามทุ่มต้องรีบไปตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งละ หลังจากเล่นน้ำเสร็จเราก็มาที่ร้านครัวเจตุ้มนะคะ เพื่อนแนะนำมาว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ดบรรยากาศดีอาหารไม่แพงแล้วก็หลากหลาย โอ้แม่แม่ใช่ไหมลูก
ปติกไหนนะ
อันนี้ก็ได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ค่ะเอาถ้วยเด็ก
เมนูนะคะ
จะเอาถ้วยเด็กให้เขาดีกว่า เดี๋ยวงานเข้า
เดี๋ยวงานเข้าอะไรนะเดี๋ยวกันต้องป้อนเดี๋ยวดู เดี๋ยวก็เละจุ่มเป๊ะอ่ะเดี๋ยวเย่จุ่มเป๊ะต้องงางงางมาแล้ว ยายยายป้อนนะ
ที่อย่างแล้วนะคะ
อู้อ่ะมันเย็นแล้วลงเย็น
เราตัดข้าวผัดออก
ค่ะเป็นห้าอย่าง
ห้าอย่าง
เอาอะไรเจ๊
มีต้มมีต้มปลาอะไร
ยังไม่ได้สั่ง
อะไรก็ไม่ซื้อกินข้าวเหนียว อ่ะมีแตงกวาด้วยลูกนี่ไอหยิบหยิบแตงกวาหม่ำๆได้นะ อ่ะอ่าหยิบ
โอ้โหให้แบบตัวใหญ่มาก
ช่างมันช่างมัน
อันนี้ก็แบบกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โคตรใหญ่
จะหม่ำไหนมันตัวใหญ่ฮะ
อืม
ว้าว
แต่กุ้งตัวใหญ่มากจริงๆหมึกเด้งมาก อย่างอย่าง enjoy มากเลยฮะ
ว้าวดิอย่างอย่างว้าวดิว้าว อย่างว้าวดิหรอก ว้าว
โอ้ใช่ใช่ร้อนร้อน หมึกชิ้นใหญ่มาก อืม อืมปลาเห็ดโคน
ไม่ต้องเนี่ย
แล้วก็สั่งข้าวผัดจานเล็กอีกนะครับ กินไม่พอครับ ยังอย่างกินไม่พอครับ กุ้งตัวใหญ่มาก พี่ซัมเมอร์มาหาหยางหยาง เจอของมามาก็มี เพื่อนมาหา เพื่อนมาพาลูกมา ลูกมาเล่นกับลูกชายเรา สั่งเคบับนะคะ จากร้านเอ่อมิสเตอร์เคบับ เป็นคนตุรกีทำ นี่กินไปแล้วแบบเกือบครึ่งเลยแบบใหญ่มาก ขับรถมาส่งให้ถึงที่โรงแรมเลยทีเดียว เลิศ นี่ก็ หยางหยางก็สลบไปแล้วนะครับ อีกห้องหนึ่ง <laughs> เราก็มีกินยามดึกนะจ๊ะ หลังจากที่กลับมาจากร้านอาหารนั้น